สวัสดีครับ ผมดร.นเรศ ล้วนไพรินทร์ครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยถึงเรื่องของเทคนิคครับ เทคนิคการทำงานเป็นทีมครับ ทำให้ทีมของท่านมีผลลัพธ์ และก็มีความสุขของคนทำงานในทีมด้วยครับ เรามาดูเลยครับว่าเคล็ดลับที่ง่ายๆ และทรงพลังครับ ข้อแรกครับคือ ท่านต้องกำหนดเป้าหมายของทีมขึ้นมา แล้วให้ทีมของท่านครับมีเป้าหมายเดียวกับท่านครับ หรือมีเป้าหมายเดียวกับองค์กร อย่าลืมนะครับ ท่านต้องตรวจสอบว่าเป้าหมายของท่าน เป้าหมายขององค์กรกับทีมของคนในทีมนั้นตรงกันหรือเปล่า เมื่อมั่นใจว่าตรงกันแล้วมาดูข้อที่ 2 ต่อมาครับ เมื่อตรวจสอบว่าเป้าหมายตรงกันแล้ว ท่านต้องเป็นผู้นำเป็นผู้นำที่เขาอยากเดินตาม เป็นผู้นำที่คนเขาอยากจะร่วมงานกับท่าน เป็นผู้นำที่คอยรับใช้ผู้อื่น ให้ความช่วยเหลือผู้อื่น และท่านต้องเป็นคนที่สามารถสร้างความสัมพันธ์ให้คนในทีมมีความรักความสามัคคีกันนะครับ มาดูข้อที่ 3 ครับในการทำงานเป็นทีมให้มีความสุขและก็มีผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ท่านต้องสร้างวัฒนธรรมของทีมนั้นขึ้นมา ท่านอยากให้ทีมของท่านเป็นแบบใดครับ เป็นทีมแห่งการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป็นทีมแห่งการรักกัน เป็นทีมแห่งการที่แบ่งปันดูแลรับผิดชอบ ท่านต้องสร้างวัฒนธรรมของท่านขึ้นมา พอท่านสร้างวัฒนธรรมขึ้นมาแล้วครับ ท่านต้องมาดูข้อที่ 4 ต่อมา มีความสำคัญมาก และสร้างปัญหามากทีเดียวครับ ถ้าข้อนี้ไม่ดี เราเรียกว่าการสื่อสารให้สอดคล้องครับ การสื่อสารของท่านกับของทีมของท่าน หรือระหว่างคนในทีมด้วยกันครับ ต้องสื่อสารไปในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ให้สอดคล้องกับเป้าหมายขององค์กร เป้าหมายของแผนก เป้าหมายของหน่วยงาน ถ้าการสื่อสารสอดคล้อง ให้สร้างข้อสุดท้ายข้อที่ 5 ครับ ท่านในฐานะที่เป็นผู้นำท่านต้องทำให้ทีมของท่านนั้นให้คนในทีมรู้สึกว่าอยากมีส่วนร่วมในการทำงาน อยากมีส่วนร่วมในการสร้างผลลัพธ์ผลงานให้ประสบความสำเร็จ โดยท่านเองต้องเป็นแบบอย่าง ผมย้ำนะครับ เป็นแบบอย่าง เป็นผู้รับใช้ เป็นคนที่สร้างความสัมพันธ์ เป็นผู้ที่สร้างแรงจูงใจ และให้กำลังใจทีมงาน อย่างน้อยๆครับ รับเทคนิค 5 ข้อนี้ไปใช้ครับ ลองดูครับ ผมมั่นใจครับว่าท่านจะทำให้ทีมของท่านประสบความสำเร็จแน่นอนครับ